โอเค คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า WhoPressedMuteOnUncleMarcus ซึ่งก็จะเป็นเกมสไตล์แนว FMV ก็คือ Full Motion Video เป็นเกมยังไงเหมือนแบบเราจะสืบสวนนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เหมือนมาคุยกันนี่แหละ แล้วเหมือนมีคนวางยาพิษเนี่ยแหละ ใส่ให้ลุงมาคัส แล้วเราก็รับบทเป็นคนคนหนึ่งในครอบครัวนี่แหละ ที่ต้องมาตามหาความจริง ว่าใครวางแผนที่จะฆ่าคุณลุงมาคัส อันนี้คือที่เนื้อเรื่องมันโปรยมานะ ก็ปะ setting อะไรผมก็ไปปรับไปหน่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง มาลองได้เลยปะลองดูกัน มีเรื่องคำเตือนใช่ไหมมีเรื่องมีเลือดความรุนแรงการฆ่าตัวตาย ไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังไง คือมันต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงอ่ะอันนี้ถือว่าเตือนก่อนเลยนะอ่ะ
Hi, Mum.
ว่าไงแม่
I'm not going to make the virtual quiz tonight.
อันนี้อาจจะไม่มีการเ ลือกคำถามนิดนึง
Yes, I know it's your birthday and we do it every year.
ว่ามันเกิด แม่เราก็ทำทุกปี
And I realise that it starts in a
หนูคิดว่าก็แบบเริ่มแบบ
couple of seconds. Yes, I'm an adult now and I make my own choices.
ยังไงนะ จะคือตอนนี้หนูก็โตแล้วหนูก็ ต้องเลือกทางเลือกของตัวเองแล้ว
And I shouldn't be petrified of telling my mum how I really feel.
หนูก็ไม่จำเป็นต้องบอกแม่แล้วว่าหนูรู้สึกยังไงอะไรบ้างยังไงรอด้วย <laughs> ก็รอให้มาที่บ้านโอเครู้สึกว่าจะเป็นตัวเรามั้งใช่ไหมโอเคเหมือนเล่นเป็นวิดีโอเลยนะ
Hi, Uncle Marcus.
เอาว่าไงลุงมาคัส
I didn't expect to hear from you.
ไม่รู้ว่าลุงจะโทรมาเนี่ย
Hey, kid.
Listen, I'm really sorry that I missed you at the family meeting last week.
ไว้ โทษทีที่ไม่ได้ไปงาน meeting เมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะคือมันมี
Work had this big case, and I
เรื่องงานนิดหน่อยอ่ะก็กำลังจะ บอกครอบครัว
tried to tell them that it was my last chance to see you.
แล้ว ก็
It's okay. It's okay.
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุง
I understand.
เข้าใจ
I know, but I really wanted to see you before you went back to LA.
คือหนูอยากเจอลุงเหมือนกัน นะ
I've not seen you in so long.
ก่อนที่จะ กลับไป LA มันก็นานแล้วเหมือน กันนะ
I'm sorry too. More than you can possibly believe.
What's up?
มีอะไรอะลุง
Did something
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าที่งานประชุมหรือยัง
happen at the meeting?
ไงอะ
I mean, other than the We Hate Marcus Club shouting at you about how they could run the business better than you.
Yeah.
มีเรื่องคุยกันปกตินะ
Something did happen, and that's why I needed to talk to you, Abby.
บางอย่างเกิด ขึ้น และลุงต้องการคุยกับเธอและแอบบี้
I need your help.
Yeah, of course.
ลุงต้องการให้หลานช่วย
Anything, you know that.
อะไรก็ได้ลุงพูดมาเลย หนูช่วยได้หมดแหละอยากให้ทำ
What do you want me to do?
อะไร
I need you to investigate a murder.
ไปหาฆาตกร ที
Oh, this is a
อ๋อใช่มัน แกล้งฉันเปล่าเนี่ย
prank, right?
I wish.
ก็คิดว่านะ
Murder?
การฆาตกรรมเหรอ
Who's been killed?
ใครถูกฆ่า
Me.
ฉันเอง
What?
อะ
I
ห
don't understand.
นูไม่เข้าใจอะ
I've been poisoned.
ลุงถูกวางยา
Abby, I'm dying.
แอบบี้ลุงจะตายแล้ว
And it was someone at the family meeting.
มีใครสักคนที่งานประชุมครอบครัว
The family?
ครอบครัวเหรอ
No.
ไม่นี่
<laughs> No.
My doctors have confirmed it.
ไม่นี่ หมอลุง confirm แล้ว
It's the only possible time it could have happened.
มีโอกาสที่ลุง จะตายตอนไหนก็ได้เลย
Someone who was at the family meeting
มีใครสัก คนที่งานประชุมครอบครัว
poisoned me. I don't know who,
วางยาลุง ลุงไม่รู้ว่า ใครและไม่รู้ว่าทำไม
and I don't know how.
หรือยังไง
But they did.
But can't they treat you?
จะทำไปแล้ว เดี๋ยวจริงเหรอ
Can't they?
They don't know what the poison was.
ไม่มีทาง
They're working on it, but
ใช่ เรื่องยาพิษเป็นเรื่องจริง
they can't start treating me until they know.
Well, there must be something
พวกเขาไม่รู้พิษเป็นอะไรซ้ำจนกว่าจะรู้ จริงๆ
that they can do.
เอาแต่ต้อง เอายังไงเนี่ย
I did a lot of hard living in The 80s, kiddo. My body
มันยากมากที่จะอยู่ให้ได้เลยรู้ไหม
ain't what it used to be.
ร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้วอะร่างกาย ลุงอะ
And if they were to treat me with the wrong thing, that could kill me.
ถ้าเกิดว่า เขารักษาลุงผิด อะลุงก็จะตายได้เลย
Sorry, kiddo.
โทษทีไอ้หนู
How long?
มันนานแค่ไหนแล้ว
How long have I got?
เวลาเหลือนานแค่ ไหนเหรอ
They say it's hours.
This can't be real.
ชั่วโมงมั้ง ไม่จริง ดิ
That's why I need your help, Abby.
ลุงต้องการให้หลาน
I need you to find out who did this
ช่วยหลานต้องหาคำ ตอบให้ได้ว่าใครเป็นคนทำคืน
tonight.
Me?
นี้
No,
อะหนูเหรอ
I can't. I mean,
ไม่ได้ดิ คือหนู
how? <laughs>
ยังไงอะ
The quiz.
คำถามไง
Everyone's going to be there, Abby.
ทุกอย่าง ทุกคนอยู่ที่นั่นนะ แอบบี้
You need to question them.
หลานใช้ คำถามถามพวก
Find out who in the family wants me dead.
เขา หาว่าใครในครอบครัวอยากให้ลุงตาย
What if they find out what I'm doing?
เอาถ้าเกิดเขารู้ว่าหนูทำน่ะ
What will they think?
ถ้าเขารู้ ว่า
Abby, I'm dying. Who cares what they think?
แอบบี้ลุงจะตาย อยู่แล้วใครจะสนใจว่าเขาคิดยังไงอะ
Let me ask you a question, kid.
ถามคำถามหน่อยนะไอ้หนู
Why are you working in law?
ทำไมเรียนกฎหมายล่ะฮะก็ เพราะแม
Because Mum, the family, they
่ ครอบครัวเขา
decided that that's what I should do.
เลือกให้ หนูเรียนอย่างนั้นน่ะ
Exactly.
ก็ใช่ ไง
And if you weren't part of this fucked up family and you weren't still looking for their approval,
อยากอยู่ ครอบครัว บ้าๆนี้ได้ ไง
what would you be doing?
You know what?
ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องรู้ ไหม
Yeah, I know what. I just want you to say it again to make sure you haven't forgotten.
อ่ะจะพูดอีกรอบก็ได้นะเผื่อลืม
I
ยังไง
want to design games.
จริงๆหนูก็ อยากออกแบบเกม
So you need to shake them off, Abby.
ตั้งสติ ไว้
This whole rotten family like I did.
ครอบครัว นี้มันเน่าเปื่อยไปแล้ว
Well, you didn't shake them off too well if one of them's trying to kill you.
Okay, you got a point there,
จริงก็มีประเด็นไอ้หนูเอ้ย
kiddo. <sighs>
Oh,
แม่โทรมา
shit. Mum's calling me.
แม่โทรมา
Don't answer it. Come on, Abby, ignore her, please. She knows how to leave a message.
เขาเที่ยวความไปก็ได้ไม่รับไม่รับไม่รับก็ได้ ก็คือไม่รับใช่ไหมโอเค missed call
See? Wasn't that so hard?
เห็นไหม มันยากไหมล่ะ
That felt weird.
มันก็แปลกๆอะ
You know, your mom gave me a big pitch at the meeting.
เหมือนแม่เขาอาจจะ รำคาญลุงเหมือนกัน
Told me that I should be selling my share to the rest of the family.
ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ
I told her Dad left me the business, and they would get my share only when they pried it from my cold, dead hands.
แล้วไม่เรื่องธุรกิจอะไรเลยนะ
I just kind of thought they'd wait a few years.
พยายามคิด อยู่
<laughs>
They would never.
You don't know that, Abby.
Evidence file อะ
Look, I've been having a lot of research done recently for my autobiography, and this family has got secrets, believe me.
ลุงเองก็ทำการวิจัยมาอย่างช่วงนี้ แล้วครอบครัวนี้มันมีความ ลับบางอย่าง
I wouldn't put anything past them.
เชื่อ ลุง
Well, I should really get to the quiz before Mum kills me.
แต่ต้อง ใช้คำถามจริงเหรอเนี่ยเพราะไม่รู้เหมือนกันน่ะ
That wasn't meant to be a joke.
มันคงไม่ใช่มุกตลกแน่ๆเลยนะแต่ละ
I know.
อย่าง
You can do this. I believe in you, Abby.
หลานทำได้ ลุงเชื่อตัว หลานนะบี้
You know them. You know what makes them tick,
หลานรู้อยู่แล้วว่าจะ
right?
ทำยังไง
Use that to your advantage.
What if I screw it up?
ใช้ผลประโยชน์จากจุดนั้นซะ
Well, I am betting my life on that not happening.
ลุงก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันเกิดไปแล้วนะ
Okay, I'll try.
ก็จะพยายาม
I'll be here, listening. I'll help as much as I can.
ลุงก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ
Remember, Abby,
จำไว้แอบบี้
find the poison,
หายาพิษ
find the proof,
หาหลักฐาน
find the killer.
หาฆาตกรโหต้องหา3อย่างเราจะไหวไหมเนี่ย เรารออยู่แม่ส่งข้อความมา อะไรวะเนี่ย
I just don't understand why there always has to be this big
ไม่ต้องทำให้มันดูยิ่งใหญ่ด้วย
song and dance about Flick's birthday.
มีเพลงมีเรื่องเต้นเลย
This isn't just about me.
นี่เป็นเรื่องของฉันอย่างเดียวนะจูน
It's about us, the family,
เรื่องของพวกเราไงครอบครัว
spending quality
ใช้เวลาที่มีคุณค่าด้วยกัน
together. And I'm sorry we don't do the same thing on your birthday.
ขอโทษด้วยกันนะที่ไม่ได้ทำเหมือนกันในวันเกิดของ เธอ
Not sure anyone really remembers when it is.
เดี๋ยวคุณก็จำได้แหละว่าวันไหนนะ
Hi.
Oh, Abby.
อ้าวว่าไงบี้
Is that the big entrance you made us sit around for?
เปิดตัวมา ใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
Sorry, Mum.
เอาตัวทีแม่
Right, now we're all here together.
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้ว นะ
Is there something everyone would like to say to
มีอะไรหรือเปล่าทุกคนที่อยากจะพูดกับฉัน นะ
considering what day it is?
Well, we're all here, aren't we?
พวกเราอยู่นี่อยู่แล้วนะ
What more do you want? A bloody parade?
เอาอะไรอีกแล้ว มีพาเหรด เลือดหรือไง
Pull some fireworks out of my arsehole.
เอาพลุไหมห รือยังไง
I thought you'd be thanking me, June. Perfect excuse for a drink.
ไม่ต้องพูดแล้วจูน
Got your reason every other day of the week.
ดื่มไปเถอะนา
You girls are as bad as each other.
เดี๋ยวเรา มาโผล่แค่ครึ่งหน้าเนี่ย
Pull your camera down, down.
เอากล้องลงหน่อยกล้องลงหน่อย ก็
That better?
ดีขึ้นยัง
Perfect, Mummy.
ได้เลยแม่จ๋า
I think we should all sing Mum Happy Birthday.
ร้องเพลงให้ birthday ให้แม่ดีไหมเนี่ย
Oh, Lottie, don't be so crass. Happy birthday's so bloody depressing.
อย่าเพิ่งทำอย่างนั้นเลย เดี๋ยวมันก็น่าเบื่อ
I don't even like the phrase.
ตายหรอก อย่าเพิ่งรีบขนาดนั้นสิ
Do you know what they say in the Basque region? Zorionak Zuri.
เหมือนครอบครัวที่ครอบครัวใหญ่ อยู่นิดนึงนะเนี่ย
Isn't that delightful?
เดี๋ยวนะ
Can everyone hear me?
มีใครได้ยินไหม
Great.
ดีดี ดี
Now listen, I actually think the birthdays are a really good time to do a little bit of a privilege audit, you know?
ผมคิดว่าวันเกิดมัน ต้อง แป๊บหนึ่งนะ
Really take a look.
<laughs> กดมิวไมค์มันเลยพูดเยอะจัด <laughs> เอ้ากดมิวถูกกันมั้งเนี่ย
And that's why they invented the mute button. So, where's Bradley the bedroom boy?
เอาแล้วแบดลี่ไปไหนเนี่ย
Bradley, Her Royal Highness Auntie Felicity requests your presence.
แบดลี่มาเจอป้า หน่อยเร็ว
So do you want to get your pallid features in front of a webcam?
ออกเว็บแคมหน่อย
Oh, nice of you to dress up for the occasion, Bradley. So don't you want to wish your auntie Zorionak Zuri?
ครอบครัวใหญ่ จัดเลยเนี่ย
I don't know what that is, but I mean, if this is about your birthday,
มันเรื่องของวันเกิด
If you say one syllable about birthdays just being a day closer to death, I will mute you
ป้าหรือเปล่า วันที่เขาใกล้ความตายวัน เกิดนะ
like I muted your brother.
Yeah, but that's what birthdays are, though.
ถ้าพูดไม่ดี เดี๋ยวจะมิวนะ
Signposts pointing towards the grave, you know?
โดนจนได้
Let's get on with the quiz before I mute you all.
โอ้ ครอบครัวนี้อะไรวะเนี่ย
Hasn't anyone got something nice to say?
มาเล่นก็ตามดูก่อนที่จะมิวทุกคน มีพูดได้ดีกว่านี้ไหมเนี่ย
Happy birthday, Mum.
สุขสันต์วันเกิดนะแม่อะไร
What? Oh,
อ๋อไอบี้
Abby. <laughs> Completely forgotten you were there.
เกือบลืมไปเลยว่าลูกกันนั่น น่ะ
Anyway, now, down to the first order of business.
ถูกลืมเลยเหรอ เนี่ย
Whose turn is it to ask the first round of questions?
โห ใครดูคนถามคำถามรอบแรกเงียบกิ๊บเลย
Well, fine. Well, we'll have to pick someone.
ก็ได้เดี๋ยวเลือกใครสักคนก็ได้
Who hasn't done one recently?
ใครยังไม่เริ่มมาในช่วงนี้
Me.
Not you.
ไม่เอา
Abby, come talk to me a second.
ไอบี้ไปคุยกันหน่อย เฮ้ยโปรแกรมเจ๋งว่ามัน พับหน้าจอนะ
Pretend to like each other
พอเขาแซงว่าไม่รู้จักกันไม่ได้
I really don't think I could do this.
คิดว่าทำไม่ได้ซ้ำมาลุง
You
แค่ถามคำถาม
You just need
เรารู้จักพวกเขาดีใช้เวลาคิดหน่อยว่าทำยังไงพวกเขาเริ่มพูดเริ่มคุยกัน
Just go back in
มันง่าย
and see if you
เข้าไปนั้นคิดดูนะว่าทำอะไรได้บ้าง ใครเป็นคนแรกนะ
It's just like gathering evidence.
เหมือนการรวบรวมหลักฐานไงเราดูหน่อยก็ได้
Okay.
โอเคพับหน้าจอ
Look, I'm sorry, okay?
โทษทีนะโทษทีนะโอเค
This part of East Africa, it's amazing, but 4G isn't a strong point.
มันอยู่ใน ช่วงแอฟริกา แต่เน็ต 4G นี่มัน ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตลกตาย <laughs> เอาตัวสั่นทำไม
All I'm saying is I might cut in and out.
ผมอาจจะมาแล้วก็ไปแล้วมาเนี่ย
It's my birthday.
อะไรวะแทรก อย่างนี้ก็ได้เหรอ
Your mom's on the warpath. I would
ตอนนี้แม่เธอเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว
I think
อาจจะปล่อยเขาพักหนึ่ง
success is
ถ้าเกิดอยากให้ประสบความสำเร็จต้องพูดกับลอตตี้ก่อนหรือโทบี้
If you're feeling brave enough,
ถ้ากล้าพอหรือป้าจูนก็ได้
Mama, maybe because it's your birthday, that's why you should go first.
แล้ว นี่มันเกิด แม่นี่แม่เอาก่อน
No.
ก็ได้
Well, how about nobody goes first?
หรือไม่มีใครเป็นคนแรก
Fuck off to bed.
ลอตตี้โทบี้หรือป้าจูนคือลุงเขาแนะนำว่าให้เอาลอตตี้หรือโทบี้ไงเอาลอตตี้ดีกว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่าจะพอได้มั้ง
Hi, babe. You okay?
ว่าไงโอเคไหม
Yeah, fine, thanks.
ก็โอเคอะ
Babe. So,
มันญาติฝั่งไหนอะไรยังไง
did you go to the meeting?
ที่เรียกเข้าประชุมอยู่แล้วใช่ไหมอะไรนะ
<laughs> The meeting? The one that was at Auntie Jean's house?
ประชุม อะ ตอนนั้นนะที่บ้านป้าจูนอะ
Oh, the family business thing.
อ๋อเรื่องธุรกิจครอบครัวนะ
Yeah, I went to that. Oh my God, so much drama.
ก็ ไป มีเรื่องดราม่าเยอะแยะเลย
Really, what happened?
ก็เกิดอะไรขึ้นจริงๆอะ
<gasps> Mum is raging about it.
แม่เขาค่อนข้างโมโหรู้
Before you came on, she said she didn't want to talk about it.
ไหม เพราะบอกเขาไม่ อยากจะพูดคุยเรื่องนี้เลยอะแล้วเขา
And then she went off on Uncle Marcus for like a solid
ก็แบบไปอะ แต่ ลุงมาคัสสัก5 นาทีอะไรเงี้ย
5 minutes. Honestly, if this quiz doesn't go smoothly, I think she's gonna actually have a meltdown.
ที่นี่เป็นคำถาม นะอย่าเพิ่งไปแบบ
Like, she's so embarrassing when she's like that.
ต้องใจเย็นหน่อยนะ
I'm like, calm down, take a seat, keep your wig on.
เออ เราจะรีบไปเลยไหมอะ Ask about the meeting ในตอนนั้นอะเพราะเขาเป็นก็บอกว่าเขาบอกว่าเห็นแม่เราอะแม่เราไปหาลุงมาคัสประมาณ5 นาทีใช่ไหมเออถามซักไซ้หน่อยไหมเขาดูก็อารมณ์ดีนะแต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์เรื่องอารมณ์ด้วยอะก็อ่ะถามหน่อย
So why was Mum so upset?
ทำไมแม่ถึงดูโมโหจังเลยอะ
What actually
แบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่งานประชุมอะ
happened at the meeting?
Oh, babe, too much. You had to be there.
เออมากไปมั่ง
Well, can you tell me what I missed?
เธอคนอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ นะแต่
You know what?
รู้สึกพลาดไปอะ
I think I'm just gonna tell Mum I'm gonna go first. If she has to wait any longer for this quiz to start, I think she might actually have like a genuine full-on breakdown.
อื มนะ
See you back in there, babe.
ไม่น่ารีบคั้นเลย
Well, that was something. God, that was really bad, wasn't it?
ดูไม่ค่อยดีเลยอะ
Yeah, that wasn't so good. Maybe try something different next time, but that's okay.
ใช่ไม่ ดีเท่าไหร่เราลองอย่างอื่นก็ได้ ครั้งหน้าไม่เป็นไร
You learn from it,
เธอต้องเรียนรู้นะ
right?
ใช่ไหมล่ะ
Come on. Hey, come on.
เอาน่า
The quiz is about to start.
นะ คำถามเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
Here we go.
อ่ะโอเคมา
Yes, but Lottie, this is my birthday.
Yeah, and the questions are for you. They're just about me.
มีคำถาม นะ
I want to play an actual quiz.
อยากเล่นคำถามจริงๆก็เหรอลอตตี้
Not spend my evening blowing smoke up your arse.
ไม่ใช่ใช้เวลาไปสูบบุหรี่อะไรนะ
So good, I promise. Okay, everyone pick your team, please.
เลือก ทีมเหรอ
Toby, do you want to team up with me?
Did someone just say my name?
มีใครพูดถึงฉันหรือเปล่า
Yeah, I was asking if you wanted to.
Sorry,
ก็ถามมาเผื่อ ต้องการไหม
gonna have to speak up.
พูดดังๆหน่อย
Signal's breaking up.
สัญญาไม่ดีเท่าไหร่
Do you want to team up with me?
อยากจะมาร่วมทีมกับฉันไหม
Still can't hear anything.
ไม่ดีเลย เวรกรรม
Do you want?
Oh, Toby, just stop pricking about and team up with your brother.
Fine.
มันมีการจับกลุ่มจับทีมมาด้วย
Who's next?
Teams?
แต่พิมพ์22เหรอ
Yeah,
เออ
I just need to go to the loo.
Oh, Jesus Christ, Ab.
What the hell is this quiz?
คำถามอะไรวะเนี่ย
Chaos.
ไร้สาระมากเลย
You play the whole thing in teams?
ต้องเล่นตลอดเป็นทีมอย่างเงี้ย นะ
Sort of. We pick a new team each round.
ประมาณนั้นมั้งเหมือนเราต้องเลือกทีมกันในแต่ละ รอบอะ
Well, that doesn't make any sense.
ไม่จำเป็นต้องผล เลย
Yeah, I can't remember how it started.
ก็จำไม่ได้ว่ามันเริ่มยังไง
Probably some
มันยังไงนี่แหละ
doomed attempt to make things fair or
หรือมันอะไร
avoid another fight. You know what they're like.
I sure do, kid.
โอเค เอ้าลุงเริ่มไอ แล้ว
Are you okay?
เฮ้ยโอเคไหมนะลุง
I've been better.
เริ่มดีขึ้นหน่อย
You better go pick a teammate.
ไปเลือก teammate ดีกว่านะ โอเค
Oh, I'm not starting with Mummy.
ฉันไม่เลือกกับแม่
I'll be through this bottle before the first question.
แน่นอน
Well, you getting through that bottle has nothing to do with Mum.
แต่ก็ดื่ม
Girls, behave yourselves.
ไวน์ไม่เกี่ยวกับแม่นะ
What would your father say if he saw you like this?
ลูกๆใจเย็น หน่อยสิ รู้ไหมพ่อจะว่า ไงถ้าเห็นลูกเป็นอย่างเงี้ย
Why do you have to bring Daddy into everything?
ทำไมต้องพาพ่อมาเกี่ยวด้วยเนี่ย
I mean, you're talking to us like we were children.
แล้วคือคุณยายคุณยาย
June started it.
จูเริ่มก่อนนะแม่ เออ เราอย่าเพิ่งเข้าแม่ดีกว่าวะเอาผมยังคิดว่าจะเอายายหรือว่าป้าจูนดีเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าคุยกับป้าจูนก็อาจจะแบบน่าจะเดือดๆอยู่นะเพราะแบบป้าอาจจะมีเรื่องเมาส์มอยเยอะเนี่ย
Okay, ready?
โอเคพร้อมหรือยัง
Question one.
คำถามแรก
Grime legend Capsy recently described my debut track as sick, but what is the track called?
Grime Legend Capsy อะไรวะ อะอะไร วะ
Or is that too easy?
ง่ายไปหรือเปล่า
No, I think it's okay.
น่าจะโอเค
Let's start easy and see how we go.
เริ่มกัน ง่ายๆนะ เรื่องจะเป็นยังไง
Oh, I completely zoned out of that.
วันนี้
What was the question?
ป้าไม่รู้นะคำถามอะไรวะ
What is Lottie's song called?
<laughs> เพลงของลอตตี้เรียกว่าอะไรอ่ะอ๋อลอตตี้เป็นนักร้องเหรอ
Oh, Songs from a Strangulated Cat. Ballad of a Teenage Narcissist Hoe. <laughs>
โหคำศัพท์แต่ละอย่าง
Actually, I do know what it's called. She's rammed it down our throats enough times.
เขาร้อง บ่อยเพลงมัน
It's called Vibin' It. What does that even mean?
ค่อนข้างเป็นแบบ
Sounds like a massage chair.
ไปตามบรรยากาศ
Or a sex toy.
Explain what it mean who knows อธิบายไหม
Well, a vibe is like a
แบบบรรยากาศมันเป็นแบบ
sort of a feeling.
vibe อะ
Don't
แบบประมาณอารมณ์อะอะไรเงี้ย
patronise me.
Sorry,
โทษทีป้าหนู
Just ask the question.
I thought that.
ก็ตอบมาเถอะนา ตอบแล้ว
My first track is called
เพลงแรกของฉัน
Vibin' It.
เรียกว่า Vibin' It
<laughs> Not a single wrong answer there. Clearly a lot of fans on the floor tonight. <laughs>
Your sister,
เหมือนป้าเดาถูก
Abigail, is an asshole. Who
Correct
does she get it from?
Question two, Capsy loved my track so much he had me guessed on his latest song.
คำถามที่สอง เพลง ล่าสุดเรียกว่า
What's it called?
อะไร
That's something foreign, isn't it? Asian. The word's Asian.
เพลงอะไร Asian หรือเปล่า
What?
Just put that down before we run out of time. Asian. That's good enough.
อาริกาโตใช่ใช่เหรอเดี๋ยวเราไม่รู้เรื่องนะจะให้ตอบอะจำไม่ได้เลยอาริกาโตอาริกาโตมันญี่ปุ่นอะแต่เราเชื่อป้านะป้าเขาบอกว่าเป็นยังไงอะอ่ะลองไหมอะลองดูก็ได้
I'm pretty sure it's arigato.
น่าจะชื่อว่าอาริกาโตหรือ
Well, what the hell is that?
เปล่า อะไรวะ
Thank you in Japanese.
มันแปลว่าขอบคุณนะภาษาญี่ปุ่นอะ
That's Asian. I said Asian.
Asian หรือเปล่าก็บอกว่า Asian ไง
Japan's Asian, isn't it?
ญี่ปุ่นก็ Asian ไงถูกแล้วล่ะ Asian อะอาริกาโตะ
Right, the answer is arigato.
อาริกาโตถูกจริงวะ
Christ, what a load of rubbish.
Just <sighs> give me a minute. I need to think of question three.
แป๊บหนึ่งนะ ดูคำถามที่สามก่อน
I wish you had been at the meeting, just to see the look on your face.
ดูหน้าห
What do you mean?
ลานสิ
Oh, didn't your precious Uncle Marcus tell you?
What?
ได้คุยกับ ลุงมาคัสหรือยัง
He burnt his hand. Poor lamb.
ว่าเขาโดนไฟไหม้มือนะ
Well, I burnt his hand, accidentally, but
ฉันเป็นคนเผามือเขาเอง
I rather wish I'd thought of it.
อะไรวะ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นนะ
Well, I had a little
เหมือนมีเรื่องนิดหน่อยอะ
stumble and I knocked one of my candles, which landed on Marcus, and straight away his jumper just woof, up in flames.
แล้วเหมือนไปโดนเทียนแล้วเทียนมันไปโดน มือลุงเขาอะ แล้วเขาก็ตกใจอะมีไฟไหม้นิดหน่อย
Now, quality clothing does not burn like that. So it just goes to show it doesn't matter how much money that man makes, he will never not be a cheapskate titos.
มันมีข้อมูลนิดหน่อย แล้ว มันมีเรื่องธุรกิจครอบครัวด้วยอันนี้เรื่องสำคัญแล้วเรื่องธุรกิจเนี่ย
Anyway, Toby claims he was just trying to douse the flames, so he threw his drink right in Marcus's face, nowhere near the flames.
มันมีชนวนอยู่
So then your mother threw her drink on him as well,
อ๋อทุกคนก็ช่วย
which
ดับไฟเงี้ยนะเอาน้ำสาด
did put out the fire, which was
ใส่
a shame. But Marcus started wailing like a girl about his hand.
อารมณ์คล้ายก็เหมือนกรีดร้องเหมือนผู้หญิงเนี่ยมั้ง
He was in agony. So Lottie ran in with a wet rag and started rubbing it all over his burns.
แล้วลอตตี้ก็เอาผ้าแบบชุบน้ำมาเช็ดมือเขาอะเออ
It was hilarious.
ตลกดีเหมือนกันนะ
So then your nan got involved and started bandaging his hand.
เรื่องแบบคุณย่าก็มาเกี่ยว แล้วคุณย่าคุณยายเอาผ้ามาพัน
And then Bradley came in with some painkillers, and the fun was sort of
มืออะไรเงี้ย บารี่ก็มากับ ยาแก้ปวด มันก็ตลกดีนะตอนนั้นอ่ะ
over really then, which was
มันก็เศร้าๆนิดนึงยังไงไม่รู้นะ
sort of sad. But, you know, if it had been just me, I'd have left him to it. But he did look like he'd been dragged through a hedge backwards and forwards again.
อืม
It's all really rather wonderful.
Question three, according to a recent poll from my fans, what is my greatest strength?
มีบางอย่าง ความแข็งแกร่งเหรอ
Oh, right. Now, so this is the bit when she starts bragging about her singing voice, isn't it?
เฮ้ยความ ลดแล้วอะ ความแข็งแกร่งของ ลอตตี้
Actually, I think Lottie might think greatest strength means something else.
มีความหมายอื่นหรือ
Like what?
I think she means her eyebrows.
เปล่า ขนตาหรือเปล่า
I mean, why are we even playing along with this?
ทำไมต้องเล่นอย่างนี้ด้วยเนี่ย
These aren't questions. She's just manipulating us into giving her praise and compliments.
เหมือนเขาแค่จะทรมานพวกเราอะ
It is pathetic.
เอาไงดีวะ เพราะความแข็งแกร่งของคนเราอะความแข็งแกร่งมันหมายถึงได้หลายอย่าง คุณป้าเขาบอกว่าเรื่องการร้องเพลงหรือเปล่า เสียงที่มันดีทรงพลังอะไรหรือเปล่า หรือว่าความคิดของเราคือมันเป็นคิ้วหรือเปล่า คิ้วไหม เราเชื่อตัวเองดีกว่า เราไม่อยากเชื่อญาติเท่าไหร่
I do honestly think she'll say her eyebrows.
จริงๆหนู คิดว่าแบบ ขนตาแล้วมั้ง ลองดูก็ไม่เสียหาย ลอง ดูก็ได้
The answer is obviously my eyebrows.
ถูกต้องนี่ไง
Good Lord, she's worse than I thought.
ให้ตายจะไม่แย่จริงเลย
I was really surprised when my fans said that. You know, I was like,
ถูกว่ะ
what about my legs or like my teeth or my eyes?
เอาเรื่องขา เรื่อง ฟันเรื่องตาล่ะ
And they were like, oh yeah, we love them all too, but like, it's really hard to pick a favorite.
เอามันเป็นยัง ไงอ่ะ อ๋อฉันก็ชอบ อวัยวะ ร่างกายแต่มันแบบ
And I was like, yeah, there.
What in the sweet, succulent hell is she talking about?
ก็นะ เขาพูดถึงเรื่องอะไรวะเนี่ย
Okay, so question 4, how many times has Dad taken me to Dubai?
คำถามที่ สี่ พ่อพาฉันไปดูไบกี่ครั้ง
Oh, Christ, that waste of space.
โหจะบ้าหรือเปล่า
Honestly, you should have seen him run for the hills the second Lottie was born. Couldn't see him for dust. Now it's one holiday a year, and he thinks he's best daddy in the world.
อืม มีไปเที่ยว ครั้งหนึ่งมั้ง
Still, I suppose most affair babies are just forgotten about, aren't they? So I should give him a tiny bit of credit for that.
อืม
But you're bloody glad he's not your dad, aren't you?
I guess so.
อะไรคบชู้สาวแล้วเลอะเทอะจังวะ
Oh, come along, Abigail. It is very sad that your daddy died, but
อ๋อเราเชื่อบิเกลใช่ไหมอบิเกล
it's been years now.
มันผ่าน เป็นปีแล้วก็
I just had to
ต้อง
get over it when my daddy died.
ผ่านมาได้แล้วมั้ง
No moping about for me. And do you know the answer to this or not?
เอ้ยรู้คำตอบไหม เนี่ย
I can work it out.
หนูว่าหนูจะรู้
Can you now?
Yeah, Lottie went to Dubai for the first time for her 6th
ลอตตี้ไปดู ไบครั้งแรก ตอนที่อายุ6 ขวบ
birthday. I remember it because
จำได้ อยู่ว่าตอนนั้นเขา
she was really scared, so I made her this
เองก็กลัวเหมือนกัน
lucky charm necklace to wear on the plane for good luck.
เพราะหนูเองก็เป็นคนทำเครื่องรางให้เขาเหมือนกัน
Anyway, my point
ประเด็นก็คือ
is that if she first went to Dubai for her 6th birthday, she's been doing the same thing every year since.
ถ้าเขาไปครั้งแรกดูไบใน6ขวบ ตอนนั้น เขาก็จะ ทำเหมือนกันทุกๆปีต
Lottie's now 19.
อนที่19 แล้ว
With a simple bit of maths,
มันก็เหมือนคณิตศาสตร์อะ
13. Put that down.
well, I was going to say 14.
Yes, well, you're not exactly Carol Vorderman, are you? So just put the answer in.
13 14 วะเดี๋ยวนะตอน6ขวบใช่ปะ6 6เป็น9อะ6เป็น9มันแล้วมัน6เดี๋ยวนะมันกี่ปีวะเดี๋ยว6 6ครั้งแรกครั้งที่สอง19 13ป่ะก็คือเหมือนกันทุกๆ13 10เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวคิดไปคิดมาเริ่มกังวลแล้วเพราะว่าจาก6เป็น19อ่ะมันเป็น13ปีเอ้ย13ครั้งอ่ะถ้านับเป็นครั้ง13ครั้งก็13แหละเออ
Fine. Yeah, I'll go with 13.
ก็ได้ 13 ก็ได้ เอ้ยหรือ 14 มันจะมาสับหลอกปะวะเหมือนไปอีกครั้งหนึ่งปะ
The answer is
คำตอบคือ
14 times.
นั่นไง14 อ๋อเดี๋ยวเราลืมบวกไปอีกอันวะเอ้ยหรือยังไงวะ
Oh, you are terrible at maths, Abigail.
บวกเลขเป็นไหมเนี่ยอบิเกล
But you were the one that said.
เอาก็ป้าเป็นคนบอก
I said I didn't want to lose this quiz.
ก็ บอกแล้ว ไม่ได้อยากจะแพ้ ไง
It's going to be 15 in a couple of months. Oh, can't wait.
เราจะรอเข้าไปที่ 15ไม่ได้แล้ว
I've got some guest appearances booked while I'm out there and some super fun tie-ins with like really great brands.
แล้วก็ จองตั๋วจองบัตรอะไรไว้ ด้วย
Oh, for God's sake, Lottie, are you seriously expecting us to just sit here and listen to you brag about your
ลอตตี้ นี่ คาดหวังอะไรกับเราอยู่เนี่ยให้นั่งฟัง นั่งพูดเรื่องอะไรของเธอเนี่ย
dismally self-absorbed and terminally shallow life,
เธอต้องพูด เรื่องตัวเอง ด้วย มันมีใครอยาก
or are you going to ask us some proper questions?
ฟังไหมเนี่ยฮะ
You know what?
อะไรเนี่ย
Like, fuck you.
ให้ตายเดี๋ยวป้า
Someone else can do a round now.
พอแล้ว <laughs> ปาฏิหาริย์จริงๆเลย
It's a miracle.
สุดยอดเลยแต่ละคน
Thanks.
<laughs> ดีดีจริงๆเลย
I am never teaming up with that freak again.
ไม่อยากจะทีมเลยมัน บ้า จริงๆเลย
I was only trying to make conversation.
ก็พยายามที่จะคุย แล้ว
Have you told Mum about your latest purchase?
บอกแม่หรือยังเนี่ยของที่ซื้อไปครั้งสุดท้ายเนี่ย
Huh? He's bought a gun, Mum.
เขาซื้อปืนไงแม่เขาซื้อปืนจริงๆที่เอาไว้
Literally the very gun that was used to murder that famous astronaut.
ฆ่าคนน่ะ ที่เอาไว้ฆ่า นักบินอวกาศ
No, it's not the exact gun, it's the same make of gun,
ไม่ใช่ปืนจริง หน่อย ก็รูปร่างคล้ายปืน
right? There's a difference.
Oh, for God's sake, you two.
มันแตกต่างกันอยู่ นะ
If I have to listen to you bickering any more, I'm going to come up to Bradley's room and blow my own brains out.
มีปืนว่ะ จะไปดูห้องเดอะแบตลี่ก็ได้ให้ตายเถอะ วันนี้มีปืนไหม
Speaking with your Auntie June is like trying to charm a rattlesnake.
พูดกับ ป้าจูนี่มันเธอที่จะกล้าจริงๆนะ คุยกับงูเห่าอ่ะ
But I think we got some useful stuff.
แต่เราก็ได้ข้อมูลเป็นประโยชน์ มา
I also have some new...
มีข่าวเหมือนกันอ่ะ
Oh!
เอาลุงไม่เอารถอีกแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว
News
ข่าวอ่ะ
that could really help us.
เขาจะช่วยเราได้
The doctors have managed to narrow the poison
หมอเองก็เริ่มจัดการที่ จะจัดการเรื่องยาพิษแล้วล่ะ
down to 3 possibilities.
แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่3แบบ
So let's check out everything that we have so far.
มาดูทุกอย่างที่เรามีตอนนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวดิ Poison Possibility Polonium 210 Thallium Dimit อะไรวะ โอ้อ่านไม่ทัน Evidence Review โอเคก็คืออะไรนะ ราว1 Review June ใช่ไหม0% Uncover ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย ยังไม่ได้เลย
Yeah, signal's not great here, guys, so I
โอเค เดี๋ยวนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา จบรอบหลักฐานแล้ว เดี๋ยวเราก็อ่ะผมว่าเดี๋ยวอาจจะพักไว้นี่ก่อนดีกว่าว่ะเดี๋ยวนะ Evidence ก็คือเดี๋ยวนะ มีแต่ละคนแต่ละคนใช่ไหม เออจริงๆนะถ้าเกิดผมไปตอบของป้าจูนนะถูกอะสมมติถูกทุกข้อเป๊ะๆแบบเมื่อกี้อะตอบ14ใช่ไหมอะ14ไป ถ้าถูกแล้วอันเราอาจจะได้อะไรเพิ่มเติมมาไงแต่เราตอบผิดไงเราไม่รู้เว้ย ก็เลยเซ็งอยู่เนี่ยเห็นนะ Family Tree ใช่ไหมโอเคนะดูหน่อย อ๋อแล้วมีแต่งงาน2ช่วงเหรอ ก็คือ Granddad เอ็ดดี้หายตัวไป 1969 ก็คือเหมือนเคยมีความสัมพันธ์ชู้สาว ก็เลยเหมือนครอบครัวมันเลยแตกเป็น2ฝั่งใช่ไหมมีของมาร์กาเร็ต กับคุณย่าเรา แนนใช่ไหม คุณลุงมาคัสก็คืออีก มันจะอีกผังครอบครัวหนึ่งเลยอะโอเคคุณย่าก็มี2คนจะมีแม่เราแล้วก็มีป้าจูน แล้วแม่เราก็มีแอบบี้กับลอตตี้อ๋อเป็นเหมือน อ๋อลอตตี้เป็นพี่สาวเราอ๋อลอตตี้คือพี่เรานี่เองโอเคโอเคแล้วเราเป็นน้องลอตตี้ ป้าจูนก็มี2คนใช่ไหมก็คือมีโทบี้กับแบดลี่1984 1997โอเคเหมือนโทบี้เป็นพี่ของแบดลี่ โอเคประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวก็ประมาณนี้ก่อนก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันก่อนใน part หน้า part นี้ก็ ตึงๆหน่อยนิดนึงโหโอเคคุยก็ บันเทิงใช้ได้โอเคก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ก็ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันในตอนหน้าของใครปิดไมค์คุณลุงมาคัสผมวราคุติต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีครับผม